ใส่ตัวกาดเนาะ
ครับเป็นตัวกันชนครับ
กันชน นะคะสังเกตลักษณะของการใส่ตัวกันชนนะคะ จะงอยมันจะโค้งขึ้น เนาะ ก็จะมีร่องของน็อตให้ใส่ละ
ตัวน็อตด้านในนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่สำหรับล็อกมันอยู่แล้วนะครับก็คือเวลาเราขันเนี่ยเราขันเฉพาะตัวน็อตตัวเมียด้านนอกนะครับ
โอเค เห็นไหมคะ เวลาขันนะคะ นี่ ไม่ใช่ขันตัวเมียไว้ด้านในใช่ไหม
ด้านนอกครับ
ด้านนอกเนาะ
เพราะว่าที่ตัวแชสซีรถนะครับตัวบล็อกมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมก็คือตัวน็อตตัวผู้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันพอสอดเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกไม่ให้มันหมุนไป
ค่ะ อ๋อ โอเค โอเค
ที่มี
อีกฝั่งหนึ่งก็จะ
ครับ ใช่ก่อนใช่ไหม
ขันเหมือนกันนะคะอีกฝั่งหนึ่ง
พอแล้วครับ
เทคนิคนะคะต้องเวลาใส่ต้องใส่ให้มันสองอันสองฝั่งก่อนให้มันเข้าล็อกพร้อมกันนะคะแล้วก็ขันน็อตพอตึงมือก่อนขันด้วยมือนะคะบิดด้วยมือพอตึงมือก่อนทั้งสองฝั่งนะคะ
ต้องใส่
แล้วเดี๋ยวค่อยใช้บล็อกอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เราจะเรียกว่า กันชน
กันชนใช่ครับ เข้าอย่าง
เข้าไหมคะ นะคะ
ใครฟัง